สวัสดีคลิป2ค่ะนะคะ อีกตัวก็ สุก็จะทำคอแตกต่างกันนะคะ อันนี้เป็นดอกมะลิเนาะ แต่ดอกมะลิเข้าวัดก็สวยๆนะ <laughs> สวยดีนะคะคิดว่าจะทำดอกมะลิอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นดอกมันป่านะคะ แต่ยังไม่รีดนะคะถ้ารีดนางก็จะดูสวยขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง คือทั้งหมดคุณสุเพิ่งถักเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้ถักนะคะกับเมื่อเช้าอีกตัวหนึ่งอันนี้เพิ่งเสร็จเมื่อเช้านะคะ ก็ได้4นะคะเดี๋ยวก็ อีก2นะคะเสร็จแน่นอนเนาะ4 โมงเย็น <laughs> ก็จะมารับ4 โมงเย็นเพราะเขาต้อง เอาไปให้ เพื่อนๆที่สั่งนะคะ เพื่อนที่สั่งก็ ส่วนของคุณบุญธรรมนะคะ ของคุณบุญธรรมนี่ก็ คุณสุก็เสร็จตัวนี้นะคะสีไมโลนะคะสีไมโลคุณสุก็เสร็จแล้วแล้วก็ สีขาวคุณสุเหลือแค่ชายนะคะคุณสุเสร็จแขนสองข้างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าคืนนี้คุณสุก็คิดว่าเสร็จของคุณบุญธรรมนะคะเพราะว่าอีก2ตัวคุณสุก็จะเสร็จก่อนบ่าย 4 โมงใช่ไหมคะเพราะเขาจะมาบ่าย 4 โมงนะคะ ก็จะเสร็จของบุญธรรมนะคะน่าจะโอนะน่าจะเสร็จ เนาะ ส่วน ตัวนี้ เขียนไว้ก่อน ตัวนี้เป็นของคุณสุค่ะสีฟ้านะคะ ลอง sample กระเป๋านะคะ ไซส์38เป็นของคุณสุนะคะคุณสุก็เหลือสี ของตัวเองนะคะ กำไรก็ไปที่ของตัวเองนั่นแหละค่ะคุณสุก็เหลือสีแดงนะคะสีแดงไซส์38ก็กำลังจะถักให้ตัวเองหลังจากนี้นะคะแล้วก็ คุณสุก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เหลือ48กับ46นะคะ เดี๋ยวต้องให้ทัน4 โมงเย็นนะคะก็เลยจะอัดคลิปแค่นี้แหละ <laughs> มาเล่าสู่กันฟัง2คลิปพอนะคะเพราะว่าเนาะดูเสื้อสิ ย้อนสอนมองไม่ได้นะคะ ย้อนแสงเห็นไหมกองเต็มหมดเลย กองเต็มหมดเลย เยอะนะ ไม่รู้ถักได้ยังไง ก็ยอม แต่พลังหมายว่า พลังในการถักอ่ะมันมีถ้าคุณสุบอกว่าเอาบุญเนี่ยคุณสุเต็มร้อยเหมือนกัน <laughs> ถักเอาบุญนะคะ ก็คุณสุก็ทำบุญตัวละ50 บาทนะคะก็คือ ถ้าเป็นแม่ออกวัดสุก็จะลด50 บาท นะคะถักเพราะว่าสุร่วมทำบุญมันเป็นวันพระด้วยนะคะก็6ตัวก็เท่าว่าคุณสุร่วมทำบุญ300 300นะคะคุณสุลดไป300เพราะ6ตัวใช่ไหมคะ ก็ร่วมบุญนะคะบุญเล็กๆน้อยๆเราก็อันไหนเราทำได้เราก็ทำบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราเข้าไปแต่เราชำนาญสิ่งไหนแล้วก็ เอาสังขารทำสิ่งนั้นขึ้นมานะคะเอาสังขารเราช่วยกัน <laughs> ช่วยกันกับใจนะคะเพราะว่า เขาบอกว่า ทั้งหมดไม่มีอะไรนะคะมีกายกับใจแค่นั้นเองแล้วเอากายกับใจเขาบอกว่าเอาใจที่สงบพากายไปทำมาหากิน <laughs> นะคะ ก็คือฝึกนะคะฝึกจิตให้สงบแล้วก็เอาจิตที่สงบนะคะพากายไปหากิน หาตังค์นะคะแล้วเราก็จะไม่เจอเรื่องหลายๆเพราะว่าการที่เราออกไปหาคนหมู่มากนะคะเราจะต้องฝึกที่จิตเรานะคะเอาจิตเราให้มันสงบให้มันมีสติ แล้วเวลาเราออกข้างนอกเราก็จะไม่ค่อยพลาดนะคะแล้วเราก็จะได้ทนในสิ่งที่มากระทบได้นะคะอันนี้คือการฝึกวิปัสสนานะคะเป้าหมายก็คือมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่หนอหนอหนอเดินเดินจงกรมเดินไปเดินมาแล้วก็นั่งสมาธินานๆหรือว่าสวดมนต์ภาวนาทุกอย่างก็คือการนะคะ การดึงจิตให้อยู่กับที่นะคะ ถ้าเขาเปรียบเหมือนกับเอาโคที่ติดมันโคก็คือวัวใช่ไหมวัวโคเราเนี่ยที่ติดมันก็คืออยากผสมพันธุ์ดูซิว่ามันคึกแค่ไหนเนาะมันคึกแค่ไหนมันจะวิ่งนะคะเราเปรียบเสมือนเขาบอกว่าการวิปัสสนาเปรียบเสมือนเอาโคมาผูกใส่หลักเห็นไหมคะเอาโคมาผูกใส่หลัก แล้วไงคะโคตัวนั้นทำไงมันก็วิ่งสิใช่ไหมคะมันก็วิ่งรอบหลักอะ <laughs> มันไปไม่ได้เพราะเราผูกใส่หลักใช่ไหมคะก็เหมือนใจเรานะคะใจเราแล้วก็เอาใจเราเนี่ยมาเดินหนอนะคะเดินฝาย่างหนอสายย่างหนอแล้วนั่งสมาธิใช่ไหมคะกำหนดดูลมหายใจนะคะก็เหมือนกันเอาโคมาผูกใส่หลักแล้วโคทำไงคะวิ่งรอบหลักวิ่ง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 จนเหนื่อยแล้วค่ะนะคะพอเหนื่อยแล้วทำไงคะพอเหนื่อยแล้วเขาก็หยุดค่ะพอหยุดเสร็จแล้วก็ นอนสบายสบายกินยานะคะก็เหมือนกันถ้าเราฝึกได้นะคะถ้าเราฝึกได้เราก็จะเป็นคนที่นิ่งและไม่ดิ้นรนอะไรมากหมายว่าดิ้นรนในที่นี้ก็จะดิ้นรน ในความที่มีสตินะคะก็คือฝึกสติให้อยู่กับที่แค่นั้นเองนะคะอันนี้คือกลไกของพระพุทธเจ้าเรานะคะพระพุทธเจ้าเราฉลาดนะใช้กลไก <laughs> ใช้กลไกผูกมัดจิตเพราะว่าจิตนี่คือมันเร็วนะคะเร็วแตกซ่านแตกซ่านนะฮะเขาใช้พระพุทธเจ้าใช้คำว่าแตกซ่านนะคะแตกซ่านก็คือไม่รู้จะไปทิศทางไหน <laughs> จิตเรานะคะขนาดเดินหนอเดินหนอจิตยังส่งไปข้างนอกใช่ไหมคะแทนที่จะอยู่กับการย่างใช่ไหมคะส่งไปโน่นไหนที่ไหนคะส่งไปในสิ่งที่ชอบนะคะสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบมันอยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละค่ะไปเร็วนะเร็วเขาบอกว่าเร็วกว่าแสงกว่าจรวดอีก <laughs> นะคะไม่มีอะไรเร็วกว่าใจแล้วนะคะอยากไปลอนดอนหรือว่า อะไรเยอรมันยังถึงเลยถ้าคนรักอยู่เยอรมันใช่ไหมคะประมาณนี้นะคะอันนี้คือใจนะคะท่านถึงเปรียบบอกว่าเหมือนเอาโคถึกที่ติดมันมาผูกใส่หลักใช่ไหมคะแล้วมันก็จะวิ่งรอบใจก็เหมือนกันค่ะถ้าเราเอามาเดินวิปัสสนาสักคือพูดก็ไม่ได้พูดใช่ไหมฮะ7 คืน 8 วันใช่ไหมคะ7 คืน 8 วันคุณไม่ได้พูดแล้วคุณไม่ได้รับโทรศัพท์คุณไม่ได้รับข่าวสารแล้วคุณก็แค่เดินหนอนะฝาย่างหนอสายย่างหนอแล้วนั่งสมาธิแค่นี้จิตมันก็นิ่งเองแรกๆก็สับสายนะคะพอทำจนชำนาญนะคะทำไปทำมามันชำนาญแล้วจิตมันก็นิ่งค่ะนะคะ เขาบอกว่า <laughs> ใส่น้ำเปลี่ยนใจป่าใช่ไหมป่ามันจะไปทางไหนก็ไปตามน้ำใช่ไหมฮะใส่น้ำก็เปลี่ยนใจป่านะคะ เปลี่ยนใจป่าได้ แล้วเขาก็เปรียบเทียบว่าใส่น้ำเปลี่ยนใจป่าวิปัสสนาเปลี่ยนใจคนใช่ไหมฮะวิปัสสนาก็เปลี่ยนใจคนได้นะคะพอผูกไว้มากๆมันก็นิ่งเองนะ ฝึกมากๆก็นิ่งเองแหละค่ะนะคะ คุณสุชอบเล่าเรื่องนี้บ่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารู้สึกว่า มันมีทางเดียวอะฮะที่จะทำให้เราสงบได้นะคะมันมีทางเดียวก็คือการฝึกการฝืนนะคะฝืนทำดีนะคะฝืนทำดีเดี๋ยวก็ดีแน่นอนนะคะเขาบอกว่าต้องใช้คำว่าฝืนนะคะ ถ้าฝืนบ่อยๆมันจะชินนะคะมันจะเคยชินนะคะแล้วก็เหมือนเรา พูดนะคะ พูดช้าๆเดี๋ยวก็ชินนะคะ ถ้าเราพูดเร็วๆมันก็ชินพูดเร็วๆเหมือนกันนะคะการพูดเพราะเหมือนกันถ้าเราพูดเพราะมันก็ชินกับพูดเพราะนะแต่นึกคำไม่เพราะนึกยากนะนึกยาก <laughs> นึกไม่ออก <laughs> ไม่รู้จะนึกไม่ออกด่าไม่เป็นนะด่าไม่ได้นะคะนึกไม่ออกนะคะเขาด่าไปถึงไหนแล้วตัวเองยังนึกอยู่เลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะก็ฝึกตรงนี้ฝึกให้เคยชินนะคะฝึกให้เคยชินเหมือนเราทำงานถักนะคะ เรานั่งนิ่งๆก็เท่ากับว่าเราผูกจิตอยู่ที่เข็มนะคะ ก็เท่ากับเราภาวนานะคะเท่ากับเราภาวนาแล้วนะคะ คือไม่ต้องไปน้อยใจว่า เราไม่ได้ไปศูนย์วัฒนธรรมนู่นวัดนู่นวัดนี่ไม่ได้ไปไม่ต้องน้อยใจนะคะ การภาวนาก็คือการสวดมนต์ก็คือการสวดมนต์นะคะก็คือการภาวนาภาวนาก็คือการ ผูกจิตให้อยู่กับคำ ปรณาใช่ไหมคะ นะคะก็เป็นกลไกแหละค่ะกลไกที่ฉลาดแยบยลของพระพุทธเจ้า เอาคำซ้ำๆเนี่ยนะคะซ้ำๆนะฮะ อิปิปิโสภควานะฮะอรหังสัมมาสัมพุทโธนะฮะอิปิปิโสภควาก็คือการสวดมันจะเป็นคำที่ซ้ำๆถ้าเพื่อนสังเกตนะนะโมตัสสะเห็นไหมคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอีกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเพื่อให้น้อมจิตเพื่อให้จิตเราเนี่ย ผูกอยู่นะผูกอยู่คือนิ่งนั่นนะคะโอเคนะวันนี้ก็พูดเยอะหน่อยนะคะไม่ได้ขายอะไรละ อันนี้วันพระเนาะไม่ได้ขายอะไรนะคะวันนี้มาเล่าสู่กันฟังมาคุยกันมาสนทนากันนะคะเพราะคุณสุต้องถักเสื้อนะก็เลยไม่ค่อยขายแต่ ก็พูดหน่อยว่าผ้าถุงเหลืออะไร ส่วนชุดในหุ่นคุณสุขายไปแล้วนะคะขายไปแล้วขายพี่สีเวียงหรือไงนะคะพี่คนนี้น่ารักก็ซื้อทีซื้อเป็นชุดนะคะทั้งชุดเขาจะพูดคำนี้ก็ซื้อทั้งชุด ชุดในใส่หุ่นก็ซื้อทั้งชุดนะอะไรอย่างนี้นะคะ ดีนะยังไม่ซื้อชุดที่คุณสุใส่เป็นเรื่องเลยนะซื้อทั้งชุดที่คุณสุใส่แต่คุณสุก็พอมีนะพูดถึงนะอันนี้คุณสุใส่สีชมพูลายตะหล่องนะคะผืนนี้ก็เหลืออยู่นะคะผืนนี้ก็เหลืออยู่ก็ใครอยากได้ก็ทักมา250 บาทนะคะโอเคธรรมะรักษานะคะที่คุณสุพูดไปก็ถ้าสิ่งไหนไม่ถูกต้องคุณสุก็ขอโทษนะคะถ้าบุคคลไหนที่รู้อยู่แล้วคุณสุก็โมทนาบุญถ้าคนไหนที่ยังไม่รู้ถ้าเข้าใจที่คุณสุพูดคุณสุก็ได้กุศลนะคะขอบคุณมากที่รับฟังนะคะ นะธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ